สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นผล test นะคะ เป็นผล test การ์ดจอ GTX 1060 3 GB นะคะ zotac นะคะ ตัวนี้ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พัดลมหมุนปกตินะคะ มาด้านเพจนะคะ เพจไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ เพจไม่บิ่นไม่งอนะคะ ไม่หักนะคะ อันนี้ test ผ่าน DVI นะคะ ตัวนี้ต้องต่อไฟเลี้ยงเพิ่ม 6 pin นะคะ การ์ดจอถึงจะแสดงผลนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการ test FurMark นะคะ นะคะ เราทำการ test FurMark ภาพไม่ลายนะคะ ตัวนี้ภาพไม่กระตุกนะคะ นี่ค่ะ พัดลมก็ยังทำงานปกตินะคะ นี่ พัดลมไม่ดังนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ทุกอย่างปกติหมดนะคะ ตอนนี้ความร้อนอยู่ที่ 66 องศานะคะ ถือว่าเป็นปกตินะคะ นี่นะคะ ความร้อนอยู่ที่ 67 องศานะคะ อัตรา frame rate อยู่ที่ 71 frame rate นะคะ ตัวนี้ถือว่าเป็นปกตินะคะ นี่ค่ะ driver มาครบนะคะ สินค้าใช้งานได้ปกติเลยค่ะ